รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับ รายการนี้จะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝัน และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับไอดอลของเรานั้นเป็นนักอนุรักษ์รุ่นใหม่ ที่เป็นทายาทของนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของประเทศไทยครับ ในวันนี้เขาจะต้องมาทำหน้าที่สานต่อธุรกิจของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของการโรงแรม ในทางกลับกันเขาก็เป็นนักอนุรักษ์ไปด้วย เขาจะทำยังไงให้ทั้งสองอย่างนี้ผสมผสานกันไปได้ในทิศทางที่ดี ลองไปชมชีวิตของเขากันเลยครับ คุณกบธนกร ฮุนตระกูลครับ Air แอล จี Inverter ยิ่งเงียบยิ่งประหยัดยิ่งน่าลงทุน
เราไม่อยากที่จะเป็นคนรวยที่มีภาพลักษณ์เป็นคนรวย ถ้าโลกเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหาเงินเป็นหลัก มันจะน่าอยู่ขึ้นเยอะ ผมเลือกไปเป็นคนที่แบบเรียกว่าพอพออยู่ได้
สวัสดีครับพี่กบครับ
สวัสดีครับ
พี่กบเป็นคนที่ทำธุรกิจโรงแรมอยู่นะตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับ
อยู่ที่สมุยใช่ไหมครับ
เกาะสมุยครับ
พี่กบเข้ามามีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการโรงแรมได้ยังไงฮะ
ก็ต้องถือว่าผมก็โตมากับโรงแรมนะครับ
ชีวิตคุณหนู
คือชีวิตคุณหนูที่อยู่บ้านกับชีวิตคุณหนูที่อยู่โรงแรมมันไม่เหมือนกันนะ
ที่อยู่โรงแรมไม่เหมือนกัน มันถึงขนาดแบบว่าอยู่โรงแรมแล้วพอเบลบอยเดินผ่านต้องแบบว่าอุ๊ยคุณหนูมาอะไรเงี้ยขนาดนั้นเลยป่ะครับ
เขาก็ทักทายนะคือคือผมก็จะถูกสอนว่าให้เรียกทุกคนว่าพี่แต่จริงๆแล้วตอนตอนที่เด็กๆเลยเนี่ยก่อนที่อายุเจ็ดขวบเนี่ยผมเนี่ยแบบเรียกว่าดูถูกเขาไปทั่วเลยใครอะไรทำอะไรไม่ถูกใจบอกเดี๋ยวฟ้องผู้จัดการผู้จัดการคือพ่อ <laughs> ผมก็พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวฟ้องพ่อโดนไล่ออกแน่อะไรอย่างเงี้ยแบบคือเออนิสัยแบบแย่มากขนาดนั้นนะครับซึ่งก็ไม่แปลกใจว่าเออคนเขาก็คงหมั่นไส้กัน
เออเออเออ ครับ ตอนตอนเด็กๆนี่เรียนโรงเรียนอะไรครับ
ตั้งแต่อนุบาลเนี่ยผมเคยอยู่อนุบาลบ้านเด็กจบจากบ้านเด็กเนี่ยก็ไปเข้าอนุบาลวิชุดาแล้วทำไมก็ไม่รู้อยู่วิชุดาแล้วก็ออกไปเพชรบุรี
นี่ ตอนชีวิตในวัยเด็กเปลี่ยนโรงเรียนสามโรงเรียนเหรอครับ
ใช่ครับพอไปอยู่ชาญวิทย์เนี่ยผมก็เข้าป หนึ่งนะแต่ว่าเรียนไม่ได้ครบทั้งปีนะรู้สึกจะเรียนอยู่สองเทอม
ครับ ออกอีก
ก็เลยมาเข้าเซนต์โดมินิกพอเข้าเซนต์โดมินิกเนี่ยผมก็เข้าไปตอนปสองเลยเพราะว่าผมถือว่าเรียนปหนึ่งมาแล้ว
ครับ
ก็เลยถูกมองว่าเป็นเด็กเด็กเส้นลูกคนรวยคือแม่
อยู่ดีมาเข้ากลางคันได้ไงเออ
เออมาเข้าตอนปสองทุกคนก็รู้จักกันตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว
เออ
แล้วเข้ามาคือสิ่งที่เขาเล่นกันเล่นอัดมั่วอย่างเงี้ย
อัดมั่วคืออะไรครับ
ปิงปองลูกปิงปองแล้วก็แบ่งสองข้างนะครับ
อ๋อเวลาเรียกชื่อหรือ
เวลาเรียกชื่ออัดมั่ว
อัดมั่ว
ปิงปองเฉลยอะไรอย่างเงี้ยผมเล่นไม่เป็นเลยคือคือสิ่งที่เขาเล่นกันเนี่ยในเซนต์ดอมินิกเนี่ย
เขามีพรรคมีพวกกันแล้ว
ใช่แล้วมาเล่นที่เซนต์ดอมันไม่มีคนเล่นด้วยผมก็เริ่มเรียกว่าอยู่คนเดียวแหละ
เล่นอีกแบบ อืม
มีไปขุดดินเล่นในสนามบอลมันจะมีแอ่งน้ำเวลาฝนตกนะครับเอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยไปเขี่ยให้น้ำมันไหลไม่รู้ผมก็ชอบดูกระแสน้ำไหลว่ามันเออมันไปตามทางนี้ตามทางที่เราเขี่ยหรือเปล่าแล้วมันถ้าเกิดว่ามันไม่ไหลมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออเฮ้ยแปลว่าระดับมันเท่ากันน้ำมันก็เลยไม่ไหล
อ่า ชีวิตในตอนเด็กถือว่าเป็นลูกคุณหนูไหมฮะ
ถ้าให้คนเขามองอ่ะมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนผมมันก็มองอ่ะมองจนเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็รู้สึกถูกกีดกันออกมาว่าเราเป็นลูก ลูกคนรวยอ่ะเซนต์โดมินิกมันเป็นโรงเรียนคาทอลิกนะครับคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรม
ครับ ร้องเพลงในโบสถ์นู่นนี่นั่นมีงานแฟร์
คือคือเอาเอาอาหารมาแลกกันในห้อง ก็แต่ละคนก็ทำของตัวเองมาจากบ้านเขาก็จะมากันเป็นแบบกล่องทัพเปอร์แวร์สักกล่องนึงเป็นปิ่นโต
นี่ โรงแรมด้วยบ้านทำโรงแรมด้วยโอ้โห
โอ้โห แม่แบบมาเลยเราทำปิ่นโตไม่มีนี่
ครับ
มาเป็นบุฟเฟ่เลยครับ ไม่พนักงานมาเสิร์ฟด้วยแบบโหเราก็อายมากเลยแต่ว่า <laughs> โหแบบมันเหมือนกับแบบเฮ้ยดูดิคนอื่นเขาเขามีของธรรมดากันทำไมเราแม่งต้องเป็นอย่างนี้วะปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยมันไม่คิดหรอกมันบอกว่าเออเฮ้ยมันมีของมาให้กินเยอะๆอย่างเงี้ยมีของให้เลือกหลายๆแบบเนี่ยดีแต่ในขณะเดียวกันมันก็ล้อไปด้วย
ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่น
จนกระทั่งประมาณป ห้า ป หก ก็ไปขอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่เขาตีปิงปองกันไปขอเขาเล่นจนท้ายสุดแล้วก็เขาก็ให้เล่น
เริ่มมีเพื่อนแล้ว
ให้เล่น ก็เริ่มมีเพื่อนกลุ่มปิงปองเราก็เริ่มเล่นจนจนเก่ง
โอ้โหใช้เวลานานมากสามปีนะกว่าถึงจะเริ่มมีกลุ่มเพื่อนขึ้นมา
ใช่ มีตอนที่อาอาผู้หญิงนะครับอนงอนงนี่จะเป็นคนหนึ่งที่จะพาให้ผมได้ไปเจอกับชีวิตปกติธรรมดาแล้วเขาก็พาเอ่อพาไปขึ้นรถตุ๊กๆเป็นครั้งแรกพาไปขึ้นรถเมล์เป็นครั้งแรกผมจำได้เลยว่าขับติดรถไฟแดงอยู่ที่ซอยนานา
ครับ
มีความคิดว่าคนจนชาวนาเนี่ยพวกนี้แบบเหมือนกับแบบไม่น่าจะเคารพหรือไม่ไม่น่าไปสรรเสริญหรือหรือให้ความสำคัญอะไรกับเขาไม่รู้สกปรกจนมั้งอนงเนี่ยบอกว่าคิดอย่างนี้ไม่ถูกนะคิดอย่างนี้ไม่ได้นะชาวนาเนี่ยเขาทำงานหนักเพื่อผลิตข้าวเนี่ยให้เรากินนะแล้วเขาเองเขาก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรเขาก็ทำงานอ่ะ
เพราะว่า เขาเราจะ
อย่าไปดูถูกคนโดยที่เราไม่ได้รู้เลยว่าเขาเขาเป็นอะไรและหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็ปรับวิธีคิดของตัวเองเนี่ยจากคำสอนของอนงเนี่ย ให้จนกระทั่งกลายเป็นใส่นันยางขาดจนทำตัวให้มันแบบติดดินที่สุดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากคำสั่งสอนเหล่านี้บ้าง
อืม
พอโตขึ้นมาเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยแหละคราวนี้มันก็เริ่มมีกิจกรรมก็คือชวนกันไปเรียนพิเศษ
ครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เลยได้ออกจากบ้านเนี่ยนั่งรถเมล์ไปขออนุญาตว่าเฮ้ย
มีโอกาสได้นั่งรถเมล์ด้วย
ขอนั่งรถเมล์ไปนะเพราะว่าเราไม่อยากที่แบบเพื่อนทุกคนนั่งรถเมล์ไปแล้วเราแม่งนั่งรถมีคนขับรถไปส่งเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็ทุเรศอ่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละที่เรามีเพื่อนได้เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนธรรมดาเรานั่งรถเมล์ได้เวลาผมใส่แต่งตัวผมก็จะใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าราคาถูกเหรียญทองคู่พอมันเริ่มขาดก็จะยิ่งชอบมันเข้าไปใหญ่เลยเสื้อเนี่ยยิ่งใส่มันเริ่มขาดมันเริ่มซีดเนี่ย
แสดงว่ายิ่งเท่
ยิ่งเท่เลยยิ่งชอบเลยก็เลยติดตัวตั้งแต่นั้นมาในเรื่องในเรื่องแบบนี้นะครับ
ชอบเซอร์เซอร์
การที่ต้นไม้หนึ่งต้นมันจะโตขึ้นมาเนี่ยเราบางทีเราไม่ไม่รู้ด้วยว่ากี่ปีว่าจะมันโตมาได้เพราะฉะนั้นเรื่องต้นไม้เนี่ยเราจะไม่ตัดต้นไม้
อืม